อ่าสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ ชาแนล นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Black Desert Online เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาตีบวกชุดเฉพาะทางกันนะครับผมซึ่งผมก็ได้ สร้างชุดเฉพาะทางไว้น่าจะประมาณห้าร้อยตัวได้ครับผมซึ่งผมก็ทำการตีมาเรียบร้อยแล้วจนมาถึงบวกสอง แล้วจะมาขึ้นบวกสามในคลิปนี้นะครับผมซึ่ง fail stack ที่ใช้เนี่ยก็คือ ถ้าขึ้นบวกหนึ่งเนี่ยก็จะมีสองแบบแบบแรกเนี่ยผมลองของดูแล้วก็คือ เราไม่ต้องคิดอะไรมากเราเอามาชนกันเลยครับไม่ต้องเก็บ fail stack ปึ้ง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 เลยก็คือตีเลยตีเลยครับไม่ต้องเก็บ fail ซึ่งผมลองดูแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันแหกยับเยินเยอะเหมือนกันนะครับผม ดังนั้น ผมก็เลยเก็บ fail stack เก็บสักห้าอ่าแล้วพอชนชนมันก็รู้สึกว่าติดง่ายขึ้นเยอะแล้วก็ดีขึ้นเยอะครับดังนั้นก็คือถ้าบวกหนึ่งเนี่ย ผมก็ลองดูที่ห้า fail ก็คือเก็บ fail ห้าครับผมแล้วก็ตีบวกหนึ่ง ผมว่าจะโอเคกว่าเราจะเอาไปชนเลย อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่แบบว่า อยากจะแบบว่าไม่อยากเสียหินตีบวกก็เอาไปชนเลยก็ได้ครับผมแต่มันก็จะแหกเยอะหน่อยแต่ว่ามันก็ติดมันก็มีใครเขาก็ทำหลายๆคนเหมือนกันครับอ่าก็คือไม่ต้องมานั่งเก็บ fail แต่ทีนี้พอขึ้นบวกสองเนี่ย ผมก็ใช้ fail ประมาณ สิบห้าครับผม ใช้สิบห้า fail stack สิบถึงสิบห้า fail stack ในการขึ้นบวกสองครับผม โอเคแล้วก็ทีนี้ถึงบวกสามถามว่าผมจะใช้กี่ fail ก็ผมจะใช้ที่ยี่สิบห้า fail ก็คือยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยได้หมดครับ ส่วนตัวผมนะผมจะใช้ประมาณนี้ครับผม ก็โอเคครับตูดตูดม้าเต็มๆเลยครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า มันจะติดบวกสามกี่ตัวซึ่งวันนี้ผมอยากได้บวกสามแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ของสายอาชีพอะไรบ้างเพราะว่าผมทำคะๆกันครับรวมกันรวมๆแล้วก็ห้าร้อยกว่าตัว โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็เก็บ fail stack ไว้รอแล้วนะครับที่ยี่สิบหกมั้งรู้สึกมันมีค้างอยู่โอเค ก็คืออยู่ที่ยี่สิบหกนะครับ เราจะทำการตีทั้งหมด สิบเอ็ดคู่นะครับผม เอามาเผื่อไว้ก่อนโอเค ขึ้นถังก่อนเลยครับตัวแรก นี่นะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด ทั้งหมดสิบเอ็ดคู่ ก็ ทั้งสามสายนี้ก็มีความจำเป็นที่แต่ละคนจะต้องมีนะครับ แต่ว่า จำเป็นต้องบวกขึ้นถึงสามไหมก็ไม่จำเป็น แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครอยากจะทำเร็วๆ หรือว่าเอาไปให้ตัวอื่นใช้อะไรโดยที่ไม่ต้องมานั่งกดยาไม่ต้องมากดนู่นนี่นั่น อยากจะทำแปรธาตุโหลดไวๆ ลดวิเยอะๆ ก็ต้องทำครับผม อยากจะทำอาหารหนึ่งวิ อะไรอย่างเงี้ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ชุดทำอาหารบวกสามบวกสี่ขึ้นไป อ่า โดยที่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งกดยาอะไรให้มันมากมายนัก มันก็อาจจะลดคอร์สลงมาหน่อย อาจจะเหลือสักกดตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะไม่กดเลย อยู่ที่หินอาเชมี่ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันครับผม เริ่มเลยดีกว่า ไป อ่า เอาชุดนี้ไประเบิดทิ้งก่อนเลย ล่อซื้อ ไป เราจะใช้สูตรเดิม ฮึบ ฮึบ เพี้ยเข้าไป เพี้ยมาเลยว่ะ โอเค บวกสามมาแล้วหนึ่ง อ้าว แล้วทีนี้ทำไง
You can keep more goods if you get a house in town and use it for storage.
บวกสามมาแล้วหนึ่ง งั้นก็ต้องย้ายตัวสิครับผม
Just leave me alone. Get lost.
เราทำตัวทำการย้ายตัวก่อนครับผม หมดยังวะโอเคหมดแล้วครับ ด้านติดซะเลย อ่ะเราก็เตรียมตัวมาว่า อาจจะยับเยิน
You're responsible if these nails hurt you. If you borrow a container from me, you can use the storage even at home.
โอเค มาต่อกันเลยครับ ถ้าถังอันนี้มันเฮงก็ต้องขึ้นถังใหม่ครับผม สำหรับตัวนี้ของหน้าก็จะเก็บไว้พอๆกันนะผม โอเค ยี่สิบห้าเฟลครับผม โอเค ต่อไปเราจะ เราเอามันมาล่อเหมือนเดิมครับ ไป ป้าบเข้าให้เพี้ยเข้าไปเรียบร้อยครับบินมาแล้วหนึ่งครับผม โอเค รีเซ็ตมันสักนิดนึง เอาใหม่ครับต่อไปเอาชุดทำอาหารแล้วกัน ไป อึ๊บ เพี้ยครับอือหือเข้มเข้มเลยครับชุดทำอาหารไปอีกแล้วหนึ่งครับผม โอ้โหไปอีกแล้วสอง <laughs> ไม่ได้แล้วกูต้องเปลี่ยนถังแล้วครับผม เอาถังนี้ดีกว่า ไป อย่านะ ฮึบ อือหือ จบเฮแล้วกู จัดไปอีกคู่หนึ่งครับผม ติดให้ง้อเถอะ ฮึบ โอ้ย เย็ดเปียด
If you plan on crafting, you should leave your materials in the storage.
เย็ด เปียดเหลือกี่คู่เนี่ ยหนึ่งสอง สามสี่ห้า ไม่เอาอ่ะเก็บเฟลไว้ดีกว่า
I'm not responsible if these nails hurt you.
ไปครับ ตัวนี้มันอาจจะไม่ถูกโฉลก ไปตัวอื่นดีฝ่า
Just leave me alone. Get lost. Storage goods can be transferred to other regions using a periodic transport wagon.
อยากได้ ชุดแปรธาตุที่สุด ตึ๊ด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 โห ไป ตัวนี้น่าจะเก็บไว้ยี่สิบห้าเฟลเหมือนกันครับผมโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอาตัวนี้ไปล่อเหมือนเดิมครับผม ไป จอจานเฮียเลยจอจาน โอ้ว้าไปแล้ว เฮ้ย ไหลไป อึ๊บ โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอเค งั้นเราคงต้องกลับไปที่เดิมครับผม เพราะว่า ผมขี้เกียจเก็บเฟลใหม่
Welcome to Melville. Need to use the storage?
ตอนนี้ได้มาสองอาชีพแล้วนะครับผม เหลือแปรธาตุ เหลือแปรธาตุ ขอด้วยครับ แปรธาตุอ่ะ
I'm not responsible if these nails hurt you. You keep doing that, I'll get hurt.
You can keep more goods if you get a house in town and use it for storage.
หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ เราเหลืออยู่สามคู่ ผมว่าครั้งนี้มันน่าจะยังไม่ติดอ่ะ ผมเอาชุดทำอาหารไปล่อก่อนดีกว่า เพราะว่าเหลือเหลือชุดแป้ธาตุอยากได้ครับผม ไป ไหลไปเลยแล้วกันอันนี้เปิด โบไอ้เหี้ยเสือกติดอีก ชิบหายแล้ว ทำไงอ่ะ
I'm not responsible if these nails hurt you.
If you borrow a container from me,
เออ
you can use the storage even at home.
เก็บเฟลดีครับผมตั้งนั้นอ่ะ ไปครับเก็บเฟลกันครับผม
You will have to forgive me. I can't stop hammering.
ขอเวลาเก็บเฟลสักครู่หนึ่งนะครับผม จึ๊กจึ๊ก ขอให้ลูกเก็บทีเดียวได้เถอะ อย่าเสียเวลาเลย สิบหกคือแม็กของมือนี้ โอเค ต่อไปก็มืออีกข้างครับผม สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบ ไอ้เหี้ยเอ้ย
The sparks from hammering always bring the iron to life.
ผมแล้วไม่ค่อยอยากจะเอาไอ้สีขาวเนี่ยมาเก็บเพราะอย่างนี้นี่แหละ แต่มันก็เก็บได้ครับผม แต่เพียงแต่ว่านะ ชอบสีเขียวมากกว่าจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปทำการลดบวกก่อนครับผม เราไปยืนหวดแม่งตรงนั้นเลยครับ เผื่อแม่งจะติดไปอีก
I, I don't have any.
Cats like root.
Please find my cat.
May the grace of our Lord Elian be with you at all times.
I believe in you.
Bless us with a newborn.
เอามือใส่เข้าไปครับ เสียเงินแสนหนึ่งครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ
Contributed as best I
ลดลงมาเหลือบวกสิบสี่ครับผม โอเค แล้วเราก็ทำการยืนตีข้างหน้าแม่งนี่นะครับ ท่านบาท ท่านบาทหลวง สิบหก โอเค ผ่านไปได้ด้วยดี อย่านะ ไอ้ อือหือ
May you guide
The priest
Lord
Martina to
taught us so well.
Elian has guided me to Velia.
reconcile with her husband.
Please don't.
Protect us, me and my wife, forever.
Do you think we can find someone to marry? Will it ever come down?
You.
I'm Tranan Underfoe, a blacksmith with patience.
กลัวหินหมดจัง ผมไม่ได้เตรียมของเอาไว้ด้วย สิบ สิบเอ็ด สิบหก ขอสิบหก เดี๋ยวกดเสียงคำรามก็ได้อะ ยี่สิบแล้ว ขออีกห้าที อีกสอง อีกที ขออีกที เออ โอเค ได้แล้วครับผม ยี่สิบหกเฟล
Welcome to Velia. Need to use the storage? Keep doing that, I'll get hurt.
ไปครับ ขึ้นที่ ขึ้นแท่นไปเลย เราเหลืออยู่สองคู่นะ ขอให้ติดเถอะ ปล่อยไหลแล้วกันนะ อึด มา มา เอ้ยแม่งมาเว้ยโอเค เหลือคู่สุดท้าย คู่สุดท้ายนี่ต้องเก็บเฟลอีกเหรอวะ
You can keep more goods if you get a house in town and
ได้กี่ตัวแล้ววะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ได้มาสี่ตัวครับผม อืม
Tell me if you need anything.
เอาจริงเนี่ย ขอเก็บเฟลแป๊บนึงครับผม เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ดูจากรูปการแล้ว ชักชักชักไม่ดีครับผม <laughs> สิบหกสิบหกขอเต็มที่สิบหกก่อน โอเค
You will have to forgive me. I can't stop hammering.
ขี้ เกียจไปลดแล้วอ่ะ ขอให้รอบเดียวติดนะ ขี้เกียจ ทำนาน สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกไปเด้โอเค มาครับยี่สิบหกเฟลมาอีกแล้วครับผมโอเค เก็บเฟลก็ลองดูแล้วนะครับผมมันก็ไม่ยากครับก็ทำทำอย่างที่ผมทำนี่แหละ มันหลังๆขึ้นมาหน่อยก็เฮ้ยไม่ได้เลย ต้องไปที่เดิมครับผมเพราะที่เดิมมันติดอยู่ครับผม ไป ขอให้ติดอีกที นะแจ๊ ปล่อยไหลไปเลยง้อ ฮึบ ติด ติด ไอเหี้ยเรียบร้อยครับผม มันไม่มีชุดเหลือนี่ไม่งั้นผมตีไอชุดทำอาหารแล้วนะ
Borrow a container from me.
แต่ว่า
You can use the storage even at home.
แม่งไม่มีอ่ะไม่เหลือแล้วครับผม โอเคก็เดี๋ยวไว้ ทำบวกสามหลายๆตัวมาเดี๋ยวจะบวกสี่ให้ดูแล้วกันนะครับผม บวกสี่นี่รู้สึกว่าน่าจะต้องใช้ถึง เยอะอยู่อะครับผมสามสิบกว่าเฟลเลยอะเกือบสี่สิบเฟลนะ ถ้ามีโอกาสยังไง เดี๋ยวผมก็จะลองทำให้ดูแล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ติดทุกสาย ก็โอเคครับผมก็พอใจกับที่ทำมา จากทั้งหมดเนี่ยรวมๆกันนะครับสามแบบเนี่ยผมน่าจะหมดไปประมาณห้าร้อยตัวได้ ก็คือช่วงแรกเนี่ยผมลองชนแบบไม่เก็บ fail แตกดูบวกหนึ่งนะครับอ่ามันก็หายไปเยอะ ดังนั้นหลังๆมาผมก็เลยเก็บ fail ห้า fail ก็คือตีเลยครับอ่ะสรุปให้ก็คือผมตีบวกหนึ่งเนี่ยใช้ห้า fail ครับอ่าส่วนขึ้นบวกสองเนี่ยใช้ประมาณสิบห้า fail อ่าแล้วก็ขึ้นบวกสามเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับยี่สิบห้า fail ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกตรงเนี้ยใช้ได้หมดนะครับผมก็คือห้า สิบห้า ยี่สิบห้าแล้วก็สามห้าถ้าที่ผมจะตีอะนะ ถ้าเกิดว่าจะตีบวกสี่อ่ะจะใช้ประมาณนี้ครับผมห้า สิบห้า สามห้า อ่ะแล้วก็ เออใช่ถูกแล้วถูกแล้วครับห้า สิบห้า สามห้าประมาณนี้ครับผมโอเคก็ ติดทุกสายก็พอใจครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม เดอะเงาะ ชาแนล นะครับผม ชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะครับกระดิ่งนะครับผมไม่ใช่กระดิ่ง <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผม บ๊ายบาย